สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับหนึ่งชุดกับแผงจรพระเครื่องอีกแล้วนะพี่นั้นนะครับสำหรับวันนี้สามร้อยทุกองค์พร้อมส่งเหมือนเดิมครับพี่นะครับนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่ก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับของผมก็เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่นะครับเก็บเงินปลายทางมันจะได้สะดวกสบายใจทั้งคู่นะครับก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับเด็ดๆเร้าใจขนาดไหนนะครับเริ่มต้นที่รายการแรกนะครับรายการแรกขอเป็นแบบว่าเบาๆนะพี่นะนะครับเบาๆก่อนนี่เลยองค์นี้เลยนะครับน่าจะใช้คำว่าดูง่ายนะครับสำหรับพระกิ่งเนื้อออกแดงนะครับพระกิ่งเนื้อออกแดงองค์นี้นะครับไม่ธรรมดาเลยพี่นะครับธรรมดาเราไม่เอาเออดูดิพี่นะครับมาเดิมๆเลยฝุ่นยังจับอยู่เลย นี่ครับตอกคำว่าเชียงตุงนะครับมาวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับอันนี้ออกวัดสุทัศน์นะนี่ฮะเขาเรียกว่ากิ่งเชียงตุงนะครับอันนี้เขาตอกไว้ครับพี่อ่านตามนั้น <laughs> อ่านตามนั้นนะครับไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเลยพี่นะครับอ่านตามที่เขาตอกไว้เลยพี่ดูค่าฟงค่าฝุ่นดิเดิมๆสามร้อยนะครับกิ่งเชียงตุงวัดสุทัศน์สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเดี๋ยวขอนำอนุญาตนำมีดออกมาวางไว้ด้านนอกก่อนนะครับสามร้อยแล้วก็นี่ฮะหมายเลขสอง นะครับหมายเลขสองเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนื้อสวยดีเออเนื้อขาวๆเนื้อแกร่งๆหนึบๆนะครับเนื้อสวยนะนะครับมวลสารเราก็เห็นอย่างเด่นชัดนะครับว่าจะเป็นก้านธูปเศษดอกไม้เศษต่างๆนะครับคราบความเก่าขององค์นี้นะครับด้านหลังครับพี่นี่ไงนะครับนี่คือเนื้อที่ต้องการนะครับใสหนึบนุ่มนะครับใสหนึบนุ่มนะครับนี่ดูเนื้อนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไงพี่เอ้ยนะครับสวยจริงๆนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยพี่นี่ครับพิมพ์สวยนะครับอันนี้มันฟอร์มวัดระฆังเลยนะพี่นะนะครับมีหูซะด้วยนี่เห็นไหมนี่ฮะมีมีปลายติ่งหูด้วยอ่ะสามร้อยนะครับหมายเลขสองนะ หมายเลขสองสามร้อยบาทนะครับเบาๆเออเบาๆพี่มันเป็นราคาแบบเบาๆแบ่งปันกันนะครับหมายเลขสามมั่งนะพี่นะนะครับสำหรับหมายเลขสามมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับหมายเลขสามเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ดูเนื้อนี่นี่ดูรอยปีของเนื้อแล้วกันนะครับพี่ลองสังเกตดูรอยปีของเนื้อนะครับคราบความเก่าและเป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยปีของเนื้อคราบความเก่าและเป็นธรรมชาติครับพี่นี่พิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับพี่ดูพิมพ์เนี่ยไหมไม่กระด้างนะพี่นะนะครับผิวไหวเออพิมพ์นี่ผิวไหวเลยนะครับหูนี่ปลาบานะพิมพ์ผิวไหวหูปลาบาเนื้อด้านหลังบอกเลยว่ากินขาดนะครับเออเนื้อกินขาดเลยจ้ะพี่จ๋านะครับเนื้อแบบนี้แล้วก็เห็นไหมยุบยุบยิบยิบนะพี่นะรอยปีรอยแยะนะครับมวลสารที่เป็นก้อนนี่นี่เห็นก้อนขาวๆไหมที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่เป็นก้อนมวลสารที่ฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ยเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับนะไม่ใช่ว่าขาวจั๊วนะครับแบบนั้นก็ไม่เอาเออแบบนั้นก็ไม่เอาครับพี่นะนะครับหมายเลขสามสามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นหมายเลขสามนะพี่นะนะครับไปต่อไปต่อนี่เป็นถ้ำเสือนี่ดูดูปีกเดิมๆเนี่ยถ้ำเสือนะพี่นะแนะนำเออแนะนำก็พี่ดูถ้ำเสือองค์นี้เนี่ย เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยพิมพ์เด้งๆอ่าพิมพ์เด้งๆเนื้อเก่าเนื้อแห้งนะพี่นะนะครับพี่ลองสังเกตเนื้อดินดูก็ได้นะพี่นะดินเก่าดินใหม่แยกแยะกันออกอยู่แล้วนะครับดินเก่าดินใหม่แยกแยะกันออกแล้วพี่ถ้ำเสือสามร้อยนะครับถ้ำเสือสามร้อยนางพระยาครับพี่คาบดินยังติดอยู่เลยนี่เออนางพระยานะพี่นะคาบดินคาบเก่าคาบไขดินยังจับติดอยู่เลยนะพี่นะนะครับเดิมไม่เดิมนี่เป็นเข่าตรงนะพี่นะนะครับเข่าตรงมีเข่าโค้งกับเข่าตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรอยดิ่งเลยเข่าตรงนะครับสวยด้วยดินะครับพระอยู่ในคราบเดิมๆแบบนี้พี่นะครับนะต้องจัดแล้วสามร้อยพร้อมส่งอ่ะนะครับสามร้อยพร้อมส่งไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะสามร้อยบาทนางพญานะครับนางพญาแล้วก็หมายเลขสี่เลยพี่ นะครับหมายเลขสี่จัดได้จัดนะครับหมายเลขสี่นี่เป็นพิมพ์นะครับพิมพ์ฐานแซมโอ้โหเนื้อนี่บอกเลยว่าสุดจริงอ่าเนื้อสุดจริงสุดจัดเลยพี่ดูเนื้อนะครับหนึบนุ่มตามสไตล์นะพี่นะนะครับตามสไตล์วัดอะไรเอ่ยวัดเกตหรือเอ้ยบอกวัดเกตเลยวัดบางขุนพรหมหรือวัดระฆังดีนะจ๊ะพี่จ๋านะครับลองแยกแยะดูสิพี่อ่าลองแยกแยะดูสิพี่นะครับจะเป็นเอ่อวัดระฆังหรือบางขุนพรหมนะพี่นะนะครับด้านข้างเป็นรอยปริแบบเป็นธรรมชาตินะพี่นะนะครับเนื้อแบบนี้เลยพี่นะครับเออที่ปริปริแยะๆอย่างนี้แหละพี่นะที่เขาขายกันท่วมท้นเออที่เขาขายกันท่วมท้นนะพี่นี่เนื้อแบบนี้เลยนะฮะแต่เราแบ่งปันกันไปนะฮะเราแบ่งปันกันไปพี่นะครับราคาแบบเบาๆเร้าใจเสมอนะครับเบาๆไปเลยพี่เส้นได้นะครับเส้นได้หมายเลขสี่สามร้อยบาทนะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้นะอย่าลืมนะพี่นะนะครับพร้อมกรอบด้วยพร้อมแขวนพร้อมใช้สามร้อยบาทนะครับแล้วองค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบบอกเลยว่าเก่าไม่เก่าพี่ลองดูเอาแล้วกันนะครับเก่าไม่เก่าขุนแผนเคลือบองค์นี้พี่ลองดูเอาแล้วกันเก่าๆกระเบื้องรั่นเออเก่าๆแบบกระเบื้องรั่นเลยดีกว่าดูดินะครับเดิมๆพี่สีนี่จืดจางออกไปหมดแล้วนะครับสีนี่จืดจางออกไปหมดแล้วพี่นะครับพี่หลังมาก่อน เห็นไหมนี่คือการกดพิมพ์นะพี่นะนะครับร่องรอยลายนิ้วมือร่องรอยการกดคราบความเก่าเนื้อที่แห้งและเป็นธรรมชาตินะครับและอยู่ในกรอบแบบโอ้โหเนี่ยลงตัวนะครับผมบอกเลยว่าลงตัวสามร้อยเท่านั้นนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่นะครับแบ่งปันนะแบ่งปันองค์นี้พี่นะครับปากน้ำสวยคมชัดลึกนะครับไม่รู้รุ่นไหนพี่แยกแยะกันเอานะนะครับไม่รู้รุ่นไหนนะครับเป็นพระปากน้ำปากน้ำเอาสองร้อยไปนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับฟังกันไม่ผิดพี่พร้อมส่งอีกต่างหากสองร้อยพร้อมส่งอีกต่างหากครับพี่นะจัดได้จัดนะครับสองร้อยบาทนะครับแบ่งปันเออแบ่งปันแล้วก็องค์นี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนะสำหรับเนื้อว่านองค์นี้นะครับก็ต้องจัดอะถ้าเจอเนื้อแบบนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพี่นะครับเก่าร้าวลั่นเออเก่าร้าวลั่นแห้งมากนะครับต้องใช้คำว่าแห้งมากๆนะครับสำหรับเนื้อว่านแบบนี้ แห้งๆแบบนี้ก็จัดได้จัดนะครับราคาก็ไม่ได้รุนแรงนะนะครับสามร้อยพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวดูเนื้อว่านดินะพี่ลองสังเกตเนื้อว่านเจาะลึกๆเจาะดูเนื้อว่านนะนะเออเจาะลึกๆเจาะดูเนื้อว่าน สามร้อยพร้อมส่งครับพี่นะพี่นะนะครับสามร้อยบาทนะครับไปต่อนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอยู่ในกรอบวินเทจครับพี่พิมพ์นิยมนะพี่นะนะครับเข้าพิมพ์เข้าฟอร์มเออต้องใช้คำว่าเข้าพิมพ์เข้าฟอร์มนะพี่ดูเนื้อซะก่อนดูเนื้อดูความคมนะครับเออดูเนื้อดูความคมและดูรอยหล่อนะพี่ได้ไหมร่องรอยการหล่อหลุมกวดนะครับรอยย่นเออรอยย่นนะครับค่าความเก่าต่างๆมันครบจริงๆอ่ะเออมันครบจริงๆแล้วช่อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนะครับพลาดไม่ได้นะผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี่พลาดไม่ได้นะพี่นะนะครับ สมเด็จหมายเลขแปดองค์นี้ไม่เคยแกะกรอบใดๆทั้งสิ้นนะครับนะน่าจะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่หินหรือหลวงปู่นาควัดระฆังนะพี่นะลองแยกแยะกันดูนานๆจะเจอนะนี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับเออแกะจริงเปล่านะครับนี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับไม่เคยแกะกรอบพี่นะครับดูดูยางเนี่ยเดี๋ยวให้ดูยางด้านในเนี่ยนะครับพี่ลองดูแล้วกันเนี่ยนะครับพระไม่เคยแกะออกจากกรอบนะครับอยู่แบบไหนไปแบบนั้นนะครับราคาสามร้อยบาทนี่พี่ดูแล้วกันเก่าพี่เดิมๆเลยนะครับใช้คำว่าเก่าเดิมๆเลยเนี่ย นะครับสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะครับสามร้อยบาทกับพระสมเด็จองค์นี้นะนะครับดูเนื้อดินี่กินขาดเลยดูก้อนมวลสารตรงนี้เนี่ยโหพี่เอ้ยนะครับหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาสำหรับหมายเลขแปดของเรานะครับหมายเลขแปด สามร้อยบาทใครไวใครได้นะครับเออใครไวใครได้อยากได้ไว้บูชาต้องจัดพี่นะครับเอออยากได้ไว้บูชาต้องจัดพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นองค์นี้นะครับไปต่อ นะครับเป็นพระเนื้อดินบ้าง นะครับขออนุญาตนำลงมาก่อนเออเป็นพระเนื้อดินบ้างพี่สำหรับองค์นี้นะเป็นพระขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับโอ้โหดูซุ้มดูความเก่าดูเนื้อดินที่แห้งนะครับดูซุ้มดูความเก่าดูเนื้อดินที่แห้งเอางี้แล้วกันสองร้อยนะครับสองร้อยบาทแบบอ่าสบายกระเป๋านะครับสองร้อยบาทแบบสบายกระเป๋าก็พี่จัดได้จัดนะนะครับจัดได้จัดนะสองร้อยบาทนะครับเอาสองร้อยบาทนะแบ่งปันนะครับ แล้วก็หมายเลขห้าสำหรับหมายเลขห้าของเราก็ไม่ธรรมดาแล้วพี่นะครับหมายเลขห้าดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อดูความเก่านะพี่นะหกชั้นอ่าหกชั้นนี่ดูเนื้อนี่โหหนึบเลยนะหนึบเลยพี่มวลสารแน่นๆนะครับเนื้อหนึบหนึบมวลสารแน่นๆนี่ครับด้านหลังนี่คือคราบความเก่านะนะพี่ดูด้านหลังนะครับนี่คือคราบความเก่าเก่าแบบโอ้โหเก่าจนแบบว่ามีรอยนงรอยเหนอะคราบความเก่าเก่าแบบชัดเจนนะพี่นะนี่รอยปีด้านข้างนะครับเออรอยปีด้านข้างนะครับเก่าแบบชัดเจนเนี่ยเห็นไหมนะครับองค์นี้สามร้อยนะครับหมายเลขห้าหมายเลขห้า สามร้อยบาทนะครับสวยกริปอ่าสวยกริปสามร้อยบาทนะครับไปต่อนะครับไปต่อนี่เป็นน่าจะเป็นเอ่อสำหรับองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับมวลสารชัดเจนนะครับเออมวลสารชัดเจนแล้วพี่จะพลาดได้ไงแล้วพี่เนื้อพระแบบนี้นะครับนี่ขอบกดเออเนื้อพระแบบนี้ขอบกดนะเบ้าบล็อกหน้าบล็อกตานะครับคราบความเก่าต่างๆด้านหลังอันนี้โรยแร่นะพี่นะนะครับด้านหลังโรยแร่นี่รอยร่องรอยการกดนะครับเนี่ยแม้ร่องรอยการกดคราบความเก่านี่รูเสียบนะครับนี่คือรูเสียบแหมชัดเจนสักขนาดนี้สามร้อยได้ไหมเออชัดเจนสักขนาดนี้สามร้อยได้ไหมจัดได้จัดนะนะครับจัดได้จัดนะโอ้ยอันนี้เป็นตะกรุดครับพี่นะครับได้ฟุกมาเลยเนี่ยเออนี่ตะกรุดนี่เดิมๆเลยดูรอยถักเนี่ยแล้วดูเชือกนะครับพี่ดูตะกรุดและดูเชือกนะครับเอาผมมาแบ่งปันให้เลยนะพี่นะนะครับผมแบ่งปันให้เลยแล้วกันสามร้อยเท่านั้นนะครับใครไวใครได้ สามร้อยเท่านั้นนะพี่นะตะกรุดแบบนี้นะครับใครไวใครได้นะเออใครไวใครได้นะพี่ดูนี่นะครับตะกั่วทุบนะครับตะกั่วทุบจะเป็นปู่สุกปากคลองมะขามเท่าหรือจะเป็นพระอาจารย์ท่านใดครับพี่นะครับเป็นยุคเกจิเก่าๆอ่ะนะครับเออเป็นยุคเกจิเก่าๆสามร้อยนะครับเอาเป็นราคาแบ่งเลยนะพี่นะนะครับแบ่งปันกันไปนะหมายเลขหก หมายเลขหกองค์นี้นะครับนะเป็นวัดเกตครับพี่อันนี้กี่ชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นเหมือนกันนะครับหกชั้นเหมือนกันพี่แต่เนื้อนี่แบบโอ้โหปึกปักเลยพี่เอ้ยนะพี่นะนะครับเนื้อนี่หนึบนุ่มเลยนี่ดูตรงใบหูท่านเดชนะเป็นหูใบสีไหมเนี่ยนะครับไปดูเดี๋ยวโอ้โหเหมือนหูมันก้างปลาแล้วเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆเลยพี่เอ้ยนะครับสวยจริงเออสวยจริงด้านหลังนะดูเนื้อด้านหลังเห็นไหมพี่จะเห็นก้อนมวลสารนะครับพี่จะเห็นก้อนมวลสารอย่างหนาแน่นนะครับพี่จะเห็นก้อนมวลสารอย่างหนาแน่นนะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับแบ่งปันเลยพี่สามร้อยนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับหมายเลขหกนะครับอย่าลืมนะพี่นะนะครับหมายเลขหกฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะพี่หมายเลขหกสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่พระลีลาเม็ดขนุน สำหรับพระลีลาองค์นี้เนื้อแกร่งละเอียดเนียนหูเนียนตานะพี่นะนะครับเนื้อแกร่งละเอียดนะครับเนียนหูเนียนตาด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมือนะครับอย่างชัดเจนด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมืออย่างชัดเจนครับพี่นะเอาแบ่งปันไปเลยสามร้อยนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่ไม้เหสวนนะครับโอ้โหเก่าไม่เก่าดูเนื้อด้านในแล้วกันพี่นะพี่นะนะครับเก่าไม่เก่าดูเนื้อด้านในแล้วกันกรอบร้าวๆลั่นๆนะครับเออกรอบร้าวๆลั่นๆดูหูดิหูลั่นเป็นปริลั่นเป็นแยะเลยนะพี่นะนะครับลั่นปริลั่นแยะเลยแล้วดูด้านหลังนะครับและดูด้านหลังนี่ โอ้โหมันเป็นธรรมชาติอะพี่นะครับนะพระมันเป็นธรรมชาติดูดินะครับไอ้กรอบนี่แทบจะแบบว่าเขาเรียกอะไรระเบิดออกไปหมดแล้วนะครับนะเออกรอบนี่แทบจะระเบิดออกไปหมดแล้วพี่นะครับสามร้อยเท่านั้นใครไวใครได้นะครับสามร้อยบาทนะครับเหรียญ สำหรับเหรียญไก่เหรียญนี้นะครับพี่นะออกวัดถ้ำพรมสวัสดิ์หรือเปล่านะครับเออหรือเปล่าเพราะว่าไอ้เราก็ไม่มั่นใจนะพี่นะนะครับไม่มีอะไรเขียนบ่งบอกเลยนะครับไม่มีอะไรเขียนบ่งบอกเลยแล้วได้มาเดิมๆแบบนี้พี่นะครับได้มาเดิมๆแล้วดูตัวอักขระเลขยันต์ต่างๆสวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกครับพี่นะครับโอ้โหเจอแบบนี้ต้องจัดนะครับสองร้อยพอเอาแบ่งให้นะพี่นะนะครับสองร้อยบาทเหรียญไก่นะครับเหรียญไก่เอาสองร้อยอันนี้เป็นจอบนะครับส่วนองค์นี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะโอ้โหแล้วดูสภาพการใช้ดิพี่นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับดูสภาพการใช้และเนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับมีดูเนี่ยดูดูเนื้อด้านหลังนี่เป็นไงโอ้โหเป็นไงนะครับต้องจัดดิสามร้อยอ่ะเออสามร้อยรออะไรอยู่ละพี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นขุนแผนผงพายกรุมานนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่นะครับนี่บอลทองนี่แบบบางๆนะพี่นะนะครับมองแล้วคลาสสิกนะครับบอลทองบางๆมองแล้วคลาสสิกนะครับดูดิบัวก็คมนะพี่นะนะครับเท้ามือแขนขาต่างๆนะครับบอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะครับลงตัวสุดๆนี่ด้านหลังนี่เห็นไหมฝังไปพร้อมกับพระปิตาและตะกรุดหนึ่งดอกนะครับด้านหลังฝังไปพร้อมพระปิตาและตะกรุดหนึ่งดอกครับพี่แล้วเนื้อเขาแก่งเนื้อเขาแห้งจริงๆนะนะครับลองดูสิเนี่ยฝุ่นยังจับอยู่เลย สามร้อยพี่นะพี่นะนะครับอย่าช้านะสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันกันไปนะครับอันนี้เป็นครุฑนะฮะสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นครุฑเอ่อเป็นครุฑเอ่อเป็นครุฑปั๊มใช่ไหมนะครับหลวงพ่อวราป่ะพี่ใช่ไหมใช่หลวงพ่อวราป่ะอยู่ในเลี่ยมวินเทจด้วยนะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจด้วยใช่หลวงพ่อวราไหมนะครับเก่าไอ้เก่าเก่าแน่นะพี่นะนะครับและอยู่ในเลี่ยมวินเทจแบบเนี้ย เนี่ยดูด้านหลังดิพี่ เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นรอยปั๊ม ปั๊มแล้วมันมีรอยปิ้นเห็นไหมแต่พี่นะเป็นรอยขี้ปิ้นพระยาครุฑนะครับนะไม่ได้เจอง่ายๆนะพี่นะครับสำหรับพระยาครุฑนะพี่นะไม่ได้เจอง่ายๆนะครับนะสามร้อยต้องจัดเออสามร้อยต้องจัดครับพี่นะพี่นะนะครับใครจัดได้จัดไปนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เลยดีกว่านะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อสวยไหมล่ะพี่นะครับลองดูเนื้อดินะครับเนื้อโซนนิยมเลยพี่เนื้อนี้นะครับสำหรับหลวงปู่ยิ้มหนองบัวนะครับก็เป็นพระปิตาซึ่งก็หาได้ยากนะพี่นะนะครับเนื้อจัดจัดจ้านๆแบบนี้นะครับสามร้อยเท่านั้นครับพี่นะครับสามร้อยพร้อมส่งพร้อมกรอบสวยๆแขวนได้สบายใจเลยพี่นะครับสามร้อยบาทจะพี่จ๋านะครับองค์นี้ องค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อสวงครับพี่นะพี่นะนะครับพ่อสวง โอ้โหดูดูดินะครับนะเออโอ้โหดูเนื้อนะครับหล่อโบราณครับพี่หลวงพ่อสวงนะพี่นะนะครับสิงห์บุรีไหมพ่อสวงเนี่ยนะครับหล่อโบราณครับพี่เป็นสมเด็จหล่อโบราณนะครับซึ่งใครที่รู้ประวัตินะครับนะในการสร้างน่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับองค์นี้ขอสองร้อยนะครับแบ่งปันพี่สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสมเด็จหลวงพ่อสวงนะพี่นะสองร้อยบาทนะพี่นะนะครับจัดได้จัดนะครับแล้วก็องค์นี้อีกหนึ่งองค์ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับซึ่งก็มีความเก่าเก่าแบบร้าวรั่นนะครับพี่นะดูความเก่าเนี่ยนะพี่นะเออเก่าแบบร้าวรั่นเลยพี่เบาๆนะครับเบาๆบางๆแบ่งปันกันไปพี่สำหรับซุ้มกอนะนะครับใครอยากได้ไว้ใช้บูชารีบจัดเลยพี่นะครับรีบจัดเลยพี่นะครับนะใครที่อยากได้ใช้บูชานะครับอันนี้แบบว่าน่าจะสบายใจได้นะดูเนื้อเป็นชั้นเลยเนี่ยนะครับเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นเลยพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยเท่านั้นครับพี่สำหรับพิเศษแบบนี้นะนะสำหรับพิเศษพิเศษแบบนี้ องค์นี้พี่พระท่ากระดานอยู่ในกรอบเก่าๆนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันดีกว่าเนาะเออพระท่ากระดานแบบนี้นะครับนะดูเนื้อดิ นะพี่ดูเนื้อดูคราบความเก่านะครับเออดูเนื้อดูคราบความเก่าด้านหลังนะครับนะอันนี้เป็นเนื้อชินอะไรอ่ะนะออกเป็นเนื้อชินนี่แหละเอางี้แล้วกันนะครับถือว่าเรามาแบ่งปันกันไปพี่สามร้อยนะสามร้อยบาทพร้อมแขวนพร้อมใช้พร้อมกรอบเก่าๆที่เขาใส่ไว้แบบนี้เลยพี่สามร้อยบาทนะครับเอาแค่สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่หมายเลขเจ็ด ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่ดูพิมพ์ด้วยนะครับพี่ดูพิมพ์ดูเส้นใต้ฐานนี่เส้นรองนั่งนะครับนะดูพิมพ์และดูดูเส้นใต้ฐานที่รองนั่งนะพี่นะนะครับโหสวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกแหมจะเจอแบบนี้แล้วไม่จัดได้ไงแล้วพี่ดูเนื้อดิ เนื้อเก่าเนื้อแก่งเนื้อแห้งเหลือเกินนะครับเนื้อเก่าเนื้อแก่งเนื้อแห้งเหลือเกินครับพี่ด้านหลังนี่บอกเลยว่านะครับนะอย่างก็เขาเรียกอะไรนะรูเข็มนะพี่นะนะครับพรุนเลยพี่ด้านหลังนะครับ อาจจะแบบว่าใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับนะพระองค์นี้คือสวยเดิมและเป็นธรรมชาตินะครับ สวยเดิมและเป็นธรรมชาติพี่ดูด้านข้างเนี่ยแม้รอยปีรอยแย้ต่างๆนะครับผมบอกเลยฟอร์มพระแบบนี้สวยมากนะครับนะหมายเลขเจ็ดไม่ควรพลาดสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับ ไปได้มีดมาเล่มนึงสวยมากครับพี่รีดเล่มนี้นะนะครับ พี่ดูนี่นี่เดิมๆเลยนี่เดี๋ยวจะชักให้ดูโอ้เลยชักยากมากเลย สนิมมันกินพี่นะครับ สนิมกินนี่คือมีดคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ พระขันไหมอย่างเงี้ยเนี่ยใช่ไหมใช่พระขันไหมหรือมีดอะไรสักอย่างเลยพี่นะครับพี่ดูการตอกดินะครับแล้วเขียนว่าสองสี่ อะไรวะเนี่ยสองสี่ห้าหกนะครับนะสองสี่ห้าหกตอกเป็นลายไม้หลอกดอกไม้นะพี่นะนะครับตรงนี้เขียนว่าพ่อเดิมพี่อันนี้พิมพ์ผิดวัดนะนะครับนี่อันนี้ไม่มั่วด้วยนะครับนี่เขียนไว้ว่าพ่อเดิมนะครับคล้ายๆพระขันนะเนี่ยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่นะเขาตอกไว้เลยเนี่ยพี่ดูแล้วดูลายตอกเนี่ยไม่ค่อยได้เจอนะลายแบบเนี้ยนะครับลายแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะนะครับใครไวใครได้แล้วมีดสวยด้วยดิแล้วมีดไม่ใหญ่มากขนาดกำลังพกพาเลยพี่นะครับมีดไม่ใหญ่มากขนาดกำลังพกพาเลยนะพี่นะนะครับแล้วหูแล้วเดิมๆแบบเนี้ยเอางี้แล้วกันนะพี่นะนะครับขออนุญาตแบ่งปันในราคาพิเศษนิดนึงนะครับขอในราคา เก้าร้อยบาทนะครับนะเล่มนี้นะโอ้โหพี่ราคาเก้าร้อยไม่มีแล้วนะครับบอกเลยว่าใครไวใครได้นะครับนี่แล้วดูเนี่ยดูสันเนี่ย นี่แล้วดูสันที่เขาทำไว้เนี่ยเนี่ยแล้วดูเขาเลาะตรงนี้ออกเนี่ย นี่คือการวิจิตรนะพี่นะนะครับ เป็นงานศิลปะเลยนะครับ เล่มนี้นะพี่นะนะครับยังไงก็คุ้มนะครับ ยังไงก็คุ้มแล้วเล่มไม่ใหญ่มากเลยพี่นะครับ แค่ฝ่ามือเองเนี่ยขนาดกำลังพกเลยนะครับสี่นิ้วไหมใช่สี่นิ้วไหมประมาณสี่นิ้วได้ไหมพี่นะครับ ไม่ถึงห้านิ้วอ่ะประมาณสี่นิ้วได้ไหมพี่เนี่ยขนาดกำลังหน้าพกเลยพี่ขอเก้าร้อยบาทขอรายการเดียวเท่านั้นนะพี่นะนะครับเล่มนี้นะนะครับเก้าร้อยบาทนะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆได้สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ